นี่แหละค่ะที่ป้านาพูดถึงอยู่เมื่อกี้เหรียญครุฑค่ะ ครุฑ1 บาทครุฑบาท17ครุฑบาท17มีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยที่ไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดนะคะเป็นเหรียญที่มีพุทธคุณ เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมสูงสุดในเหรียญ หมุนเวียนเหรียญ1 บาทหมุนเวียน เหรียญทั่วไปนะคะเหรียญครุฑค่ะครุฑเขาจะได้รับความนิยมสูงสุดทุกหน้าเหรียญครุฑนะคะอย่างเช่นครุฑเฉียงก็ได้รับความนิยมนะคะครุฑตรงครุฑ10 บาท2สี ได้รับความนิยมสูงสุดใน10 บาท2สีนะคะครุฑและเหรียญ1 บาทครุฑนะครุฑ17เนี่ยค่ะครุฑบาท17ก็ได้รับความนิยมสูงสุดในบรรดาเหรียญ1 บาทใหญ่ค่ะเหรียญ1 บาทใหญ่ก็จะมีตราแผ่นดิน 2500 ตราแผ่นดิน 2505 บาทวัดบาทหงส์ นะคะทั้งหมดเลยก็คือมาจบที่ครุฑค่ะ ครุฑ จะได้รับความนิยมสูงสุด ตอนนี้ไม่ได้รับซื้อเหรียญละ20 บาท ท่านที่ต้องการขายนะคะป้านาขอจำนวนเยอะหน่อยนะคะน้อยๆไม่คุ้มค่าส่งค่ะอันนี้เขาส่งมาเห็นไหมคะหลายๆอย่างรวมกันอันนี้ก็ได้เท่าไหร่นะเมื่อกี้นะ30 30 40 50 60เห็นไหมคะก็เป็น100แล้วอันนี้อีกอันนี้เหรียญละ20 บาทก็ได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 200แล้วเนี่ยค่ะ10 บาทขายได้200เอาไงล่ะเนาะ เนี่ยมีเงินมา10 บาทได้เงินกลับไป200เห็นไหมคะเหรียญครุฑ17เหรียญครุฑบาท17รับซื้อเหรียญละ20 บาทส่งมา10 เหรียญก็ได้เงินไป200 บาทเนี่ย ต้องมาแบบนี้นะคะจะคุ้มค่าส่งเพราะคนที่จะขายเป็นนักก็บอกอยู่แล้วว่ารับซื้อเหรียญอะไรเท่าไหร่เขาก็รู้อยู่แล้วก็จัดเหรียญมาให้ตามที่ ให้พอกับ ค่าส่งให้คุ้มอะค่ะ เหรียญสลึงค่ะเหรียญ1 สลึง1 สลึงรัชกาลที่6ช้างสามเศียร อันนี้เหรียญ1 สลึงรัชกาลที่6ป้านารับซื้อเหรียญละ80 บาท นะคะเหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ80 บาทเหรียญ1 สลึง1 สลึงรัชกาลที่6รับซื้อเหรียญละ80 บาทก็จะมี1 สลึง2 สลึง2 สลึงและ1 บาทนะคะรัชกาลที่6อย่างเหรียญ1 บาทก็รับซื้อขั้นต่ำเริ่มต้นก็ที่300โดยประมาณนะคะ300 บาทถึงเท่าไหร่ละ300ถึง ก็ถ้าเป็นตัวติดผลิตน้อยเป็นพศรศที่หายากก็ อีกราคาหนึ่งนะคะถ้าปกติเลยก็ราคาที่บอก ค่ะ เหรียญ เหรียญสลึงเหรียญสลึงนี่จะปนมากับเหรียญ1 บาทนะคะทุกคน ลักษณะและลักษณะและขนาดเขาเท่ากับเหรียญ1 บาทปัจจุบันเราอะค่ะ1 บาทเล็กนะคะเหรียญนี้ป้านาจะได้เจอจากที่เขา ที่เวลาป้านาได้เหรียญ1 บาทมาเยอะๆนะคะเหรียญนี้มักจะปนมาเรื่อยเลยนะคะจะมีปนค่ะเหรียญ1 บาทมาที่หลายๆพันเหรียญอะไรเงี้ยค่ะ จะมี เหรียญนี้ปน แล้วก็เหรียญอะไรนะเหรียญ5 ตังค์10 ตังค์ก็จะปนกับเหรียญสลึงในปัจจุบันสลึงกับ50กับ50 ตังค์ปัจจุบัน10 สตางค์จะอยู่กับ50 สตางค์5 สตางค์จะอยู่กับ25 สตางค์ค่ะขนาดเขาใกล้เคียงกัน จะปนมาค่ะอันนี้ก็จะปนกับเหรียญ1 บาทสีก็ใช่ สีก็เหมือน ขนาดก็เท่ากันค่ะก็มีปนลองดูนะคะเผื่อเจอ ถุงนี้คือสตังรูค่ะทุกคนตังรูนะคะป้านารับซื้อเหรียญละ8 บาท เขาไปทำอะไรมาเนี่ยป้านาไม่เข้าใจ ป้านาไม่เข้าใจว่ามันเป็นอะไรข้างใน เหมือนเขาไปชุบอะไรมาหรือเปล่าเนาะ เห็นไหมทุกคนว่าไหม เนี่ย เพราะเหรียญเขาเก่าเหรียญเขาชำรุดอะค่ะ เหรียญเขาชำรุดเหรียญเขาสึกแล้ว เสียงก็ยังไงอะ อันนี้เป็นที่สงสัยอยู่เป็นสงสัยอยู่คนเดียวเลยแหละบ่นอยู่เนี่ยว่าคืออะไรเขาไปล้างเนาะ เหรียญเก่าแล้วค่ะเหรียญผุแล้วแต่เขาไปล้างเนี่ยบุ๋มหมดแล้วกินเข้าเนื้อ ถ้าอย่างนี้คงไม่ใช่เหรียญปลอมหรอกนะคะเหรียญแต่เขา เหมือนล้างแล้วก็ไปชุบสีอะ เดิมๆคืออันนี้ อันนี้คือเดิมๆ อันนี้คือเดิมๆ เนี่ย งงเนาะทุกคนว่างงไหมเหรียญนะคะปกติป้านารับซื้อเหรียญละ8 บาท สตังรูทองแดงและสตังรูนิกเกิลนะคะรับซื้อ8 บาทค่ะ ท่านใดต้องการขายนะคะต้องการขายก็ถ่ายรูปนะคะ ลงมาใต้คลิปอะค่ะ ถ่ายรูปส่งมาใต้คลิปนี่เป็นเหรียญชำรุดเอ๊ยยังไงเนาะเขาล้างเขาใช้อะไรล้างทำไม เป็นการบ้านให้ทำอีกแล้ว ค่ะ โอเคนะคะต้องการขายก็นั่นแหละทักมาเลยตามที่ขั้นตอนที่บอกนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ